วัสดีครับทุกคนที่เข้ามาครับสวัสดีน้องๆทุกคน
ค่ะ อ่ะ ค่ะ วันนี้อาจารย์เผือกมารายการแม่สื่อ X หมอดูนะคะ เทปก็ยังเป็นเทป episode season แรกเนาะที่ว่าเดี๋ยวนะคะอ้าว ตายปิดเลยดวงในคู่คุณอยู่ตรงไหน คู่แท้อยู่ตรงไหนในดวงคุณนะคะ ของอาจารย์เผือกเป็นพลังชีวิตเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์เผือกได้ยินชัดเจนไหมคะ
ได้ยินชัดเจนครับตะกี้เอื้อมไปเปิด
โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มกันอาจารย์เผือกแนะนำตัวเองเลยค่ะ
ยินชัดเจน สวัสดีครับผมชื่ออาจารย์เผือกตาทิพย์นะครับ ก็เป็นโหราจารย์ที่มีการในด้านนี้มากว่า โหน่าจะกว่า 20 กว่าปีเกือบ30 ปีแล้วล่ะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วเวลาเป็นเป็นตาทิพย์ดูพลังชีวิต หลักการของศาสตร์นี้คือยังไงคะอาจารย์
หลักการคือ ผมเกิดมาพร้อมกับตาที่มองเห็นเรื่องแปลกๆนะครับ
อืม
อันนี้เราก็จะเห็นพลังชีวิตของคนที่เข้ามาเจอกัน
อืม
นะฮะเราก็จะดูเขาได้ว่าดวงเขาจะเป็นอย่างไรและเขาจะมีกรรมเดิมแบบไหนที่จะทำให้เกิด เรื่องในอนาคตได้
อืม
รวมถึงมองเห็น พวกเจ้าทงเจ้าที่พลังพิเศษต่างๆประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะแต่ว่าอันนี้คือจะดูกับอาจารย์ได้ต้องไปเจอตัวเป็นๆหรือเปล่าคะ
ใช่คือถ้า100%เอาใหม่พอ100%ไม่มีจริงนะครับถ้าจะได้ผลที่ดีขึ้นก็ควรมาเจอกันครับ
อ๋อ
ก็ควร มันจะได้เห็นพลังชีวิตที่ชัดเจนครับเราดูผ่านรูปไม่ได้
งั้นแปลว่าอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้มาเจอตัวจริงแต่ว่าอาจารย์เคยดูแบบไม่ต้องเจอตัวจริงได้ด้วยหรือเปล่าคะหรือไม่รับ
ก็เยอะครับส่วนใหญ่ลูกค้าผมจะเป็นต่างชาติเยอะก็คือ
อืม
ก็จะดูผ่านทางเขาเรียกอะไรนะทาง
ซูมวิดีโอ
โซเชียล ใช่ครับ
อ๋อดูได้
เราก็จะดูผ่าน ต่าง
อ๋อ
แต่วิธีการดูก็จะเปลี่ยนไปนะเช่นเราอาจจะดูด้วยวันเดือนปีเกิดแทนเราดูด้วย หลายๆอย่างแทนโหเฮงแทนอะไรแทนเนี่ยประมาณนั้นครับ
อ๋อค่ะแต่ว่าวันนี้ของอาจารย์เผือก จะเน้นไปที่พลังชีวิตแต่ว่าอาจารย์สามารถใช้ศาสตร์อื่นมาเสริมกันแล้วอธิบายได้นะคะ ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่มกัน
ไม่มี
คนดูทุกท่านถ้าอยากจะติดต่ออาจารย์เผือกดูที่ username ของอาจารย์เผือกเลยนะคะสามารถติดต่อได้ไปที่อาจารย์เผือกโดยตรงแต่ถ้าติดต่อไม่ทันเดี๋ยวจบแล้วอ่ะดูหลังบ้านติดต่อหลังบ้านมาที่ Bangkok Matching ได้ Bangkok Matching นี่จะให้ข้อมูลอาจารย์เผือกไปนะคะถ้าอย่างนั้นเริ่มเลย
ใช่
อาจารย์ขาในศาสตร์ของอาจารย์นะคะพลังชีวิตเนาะไม่ทราบพลังชีวิตมันบอกได้ไหมคะทำไมคนคนหนึ่งอ่ะที่มีพร้อมทุกศัพท์และอยากมีแฟนแต่ทำไมถึงยังไม่มีแฟนสักที
ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคนเราเนี่ยมันมีด้วยกันประมาณ4ประเภท โอเคนะ4ประเภทประเภทแรกเนี่ยคือบุคคลที่เขามีคู่แท้ คู่แท้เนี่ยคือต้องเป็นคู่ครองกันมานานนะครับคู่แท้
อืม
แล้วก็เป็นคู่ครองนะครับคู่ครองก็คือต้องเคยช่วยเคยอะไรกันมาจนต้องมาพบเจอกัน อันที่สามก็เรียกว่าคู่กรรมคู่กรรมก็คือคู่ที่เราเริ่มกันใหม่มาเจอกันใหม่มีความผูกสัมพันธ์กันใหม่ กับคนประเภทที่สี่ที่เรียกว่าคนที่ไม่มีคู่
คนไม่มีคู่มีด้วย
ทั้งสี่ มีครับมีครับทั้งสี่ประเภทนี้มันจะวนเวียนกันอยู่ในวัฏสงสารของเราเสมอ
อ๋อ อ๋อค่ะเอ๊ะนี่อาจารย์เผือกเปิด speaker อะไรที่ไหนหรือเปล่าคะเสียงมันก้อง
ไม่มีอะครับ
อ๋อโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นคนที่เอาก่อนเลยคนที่ไม่มีคู่จะมีลักษณะยังไงอาจารย์เราจะได้ไปอธิบายลูกค้าได้
คนที่ไม่มีคู่เนี่ยเขาจะมีพลังชีวิตที่เข้มแข็ง โอเคนะเขาจะมีลักษณะนิสัยที่ดูเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว
อืม
แล้วก็ ดูเหมือนไม่ง้อใครแต่ลึกๆเนี่ยเป็นคนที่ขี้เหงา
อืม
เราจะรู้เห็นเลยครับว่าคนคนนี้เนี่ยพื้นฐานดวงเขาไม่มีคู่เขามีคู่ยากเพราะพลังชีวิตเขาจะเข้มแข็งเวลาจะไปทำการใดเขาจะดูเป็นผู้นำเสมอทั้งๆที่ไม่ได้ออกตัว
อืม อ๋ออาจารย์
อันนี้
แต่คุณสมบัติที่ว่ามาเป็นคุณสมบัติของคนปัจจุบันทั่วไปแทบจะในเมืองใหญ่นะแทบจะ90%เลยเนาะว่าไหมคุณจี
อืม ค่ะ
คนเดี๋ยวนี้เขาเก่งการงานมีความมั่นใจที่อาจารย์ว่าน่ะ90%เลยนะไม่ต้องโสดหมดเลยเหรออาจารย์
ก็ สังเกตดูดีๆครับว่าคนที่เขามีความโดดเด่นมีเป็นอย่างที่ว่ามาเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ไม่ค่อยได้คู่ที่ถูกใจ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเจอคู่ที่ไม่ใช่ต้องเปลี่ยนคู่บ่อย
อืม
สังเกตไหมครับคนสมัยนี้เปลี่ยนคู่กันบ่อยหาคู่ที่ใช่
อ๋อ
ไม่ได้สักที
เอออันนี้ก็จริงเนาะเปลี่ยนคู่บ่อยค่ะแล้วอย่างนี้มีวิธีแก้ยังไงคะสำหรับคนที่ ไอ้เนี่ย ดวงแบบเก่งเกินไปดวงแข็งแล้วแบบเจอทำยังไงอะมีปรับยังไงคะอาจารย์
มันมีวิธีปรับอยู่3อย่างนะครับ1ปรับทางหลักโหราศาสตร์ ปรับทางหลักโหราศาสตร์เนี่ยก็คือเราต้องปรับดวงตัวเองให้อ่อนลงพร้อมที่จะ รับคนที่เข้ามา
อืม
วิธีการปรับดวงตัวเองให้อ่อนลงมันก็มีอีกหลายวิธีแต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาคุยกันนะครับ1ปรับทางโหราศาสตร์คือปรับดวงตัวเองให้อ่อนลง2ปรับทางโลกปรับทางโลกคือลดอีโก้ลงลดความเป็นตัวเองลงและมองคนอื่นมากขึ้น
อื
อืม
ม อาจารย์ที่พูดอ๋อเออเชิญค่ะ
กับอันที่สาม กับอันที่สามคือปรับพลังชีวิตตัวเองให้เบาบางลงด้วยการใช้อุปกรณ์เสริม
อ๋ออุปกรณ์เสริม
คืออะไรคะอาจารย์ใช้อุปกรณ์เสริม
ยกตัวอย่างเช่นกำไลแหวนการห้อยของการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวพวกนี้จะ drop พลังชีวิตลงทำให้พลังชีวิตเราใกล้เคียงกับผู้คนเราก็จะหาคู่ได้ง่ายขึ้นมากครับ
อาจารย์สร้อยแหวนทองกำไลที่เราใส่เองในชีวิตประจำวันได้ไหมหรือต้องเป็นสิ่งวัตถุมงคล
ได้หมดเลยครับเพียงแต่ว่าแต่ละคนจะเหมาะไม่เหมือนกันบางคนใส่หยกได้บางคนใส่หินได้บางคนใส่เพชรได้บางคนใส่ทองได้หรือแม้แต่แหวน
อ๋อ
ใน10 นิ้วเนี่ยมันก็มีการใส่แหวนที่ไม่เหมือนกัน ถ้าอยากให้มีความรัก
อืม
ถ้าอยากให้มีความรักต้องใส่แหวนนิ้วไหนอะไรแบบนี้เขาจะบอกหมดเลยครับ
อ๋อ อาจารย์เผือกนำมาแล้วบอกเลยค่ะอยากมีความรักมีคู่ดีๆใส่แหวนนิ้วไหนดีคะผู้หญิง
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าตัวเองยังไม่มีแฟนถ้าตัวเองยังไม่มีคู่นะครับเขาแนะนำว่าให้ใส่แหวนที่นิ้วซ้ายอ่ะแม่มือซ้ายนิ้วก้อย
มือซ้ายนิ้วก้อย
มือซ้ายนิ้วก้อย
ใช่มือซ้ายอันนี้มันตรงมือซ้าย
เออ
อ่ะเขียนเลยค่ะ
มือนิ้วก้อยนะครับ
มือทำไม
เขาบอกอย่างนี้ครับ
เออ
อ่ะ นิ้วซ้ายนิ้วก้อยมือซ้ายหมายความว่าการเป็นที่ปรึกษาดีโอเคนะเวลาพูดโน้มน้าวคนเวลาพูดเพื่อขอความช่วยเหลือเวลาพูดให้คำปรึกษาให้วาจาพูดจากับใครแล้วเขารู้สึกว่า แหมคนคนนี้ดีจังเลยมาให้คำปรึกษาเราได้ถามว่าคนจะรักไหมครับ
อืม อ๋
อืม
รัก
อ
ดังนั้นถ้าอยากให้ตัวเองมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นให้ใส่แหวนนิ้วก้อยมือซ้ายสำหรับผู้ที่ยังไม่มีคู่นะ
โอ้ อืม
หรือถ้าคนไหนมีคู่แล้วก็เป็นนิ้วนางไป
ทั้ง ทั้งผู้หญิงผู้ชายไหมคะอาจารย์
ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ
อ๋อแล้วแหวนมีห้ามใส่นิ้วไหนไหมคะ
มันอยู่ที่เราขาดอะไรครับ คือถ้าอธิบายอยากฟังไหมล่ะอธิบายให้ฟังสั้นๆ
อืม เอาเลยอาจารย์เอาเลยเวลามีเหลือเฟือจนถึงบ่ายโมงตรง
ซ้าย เราฟังนะมือซ้ายคือมือแห่งการสร้างสรรค์โอเคนะครับ
อืม ค่ะ
มือขวาคือมือแห่งการทำลายล้าง
โอ
โอเคนะ
อืม
้
เราจำง่ายๆก่อนอันนี้ pattern มันนิ้วก้อย
อืม
คือนิ้วแห่งการให้คำปรึกษาเวลาคุณจะให้คำปรึกษาใครอย่างเช่นเป็นที่ปรึกษาอย่างพวกคุณเนี่ยก็ควรจะใส่นะเพราะเราเป็นที่ปรึกษาหาคู่ให้คนถูกป่ะ
เออ
ดังนั้นจะเป็นที่ปรึกษาแล้วคนฟังแล้วคนคล้อยตามคนเชื่อถือใช้นิ้วก้อยมือซ้ายคือการเริ่ม
โอเค
นิ้วก้อย ถ้าไม่นิ้วนางมือซ้าย สังเกตเวลาคนแต่งงานแล้วเขาจะใส่นิ้วนางมือซ้ายเสมอ
ใช่
มือซ้ายคือความมั่นคงความรัก
อืม
นิ้วกลางคือการเป็นครอบครัวถ้าใครอยากให้ครอบครัวดีชีวิตครอบครัวดีตระกูลดีก็บอกใส่แหวนตระกูลให้ใส่แหวนมือซ้ายนิ้วกลาง
อ๋อแหวนตระกูลคุณพ่อคุณแม่
ใช่อยากจะส่งเสริมวงตระกูลอยากมีชื่อมีเสียงอย่างเงี้ยต้องใช้นิ้วกลางมือซ้าย
โอเค
นิ้วชี้ นิ้วชี้มือซ้ายคือนิ้วชี้แห่งการอำนาจบารมี
อืม
ดังนั้นถ้าคุณใส่แหวนนิ้วชี้มือซ้ายเวลาคุณจะสั่งงานใครเวลาคุณจะใช้งานใครทุกอย่าง จะสำเร็จ
อ๋อโอเค
อันนี้คือมือซ้ายนะครับแล้วมือขวาล่ะ
อืม
เรามาย้อนกลับมือขวา ถ้าเป็นนิ้วก้อยมือขวาคือคนที่ต้องช่วยเหลือคนมาเยอะจนเหนื่อยจนหมดพลังในการช่วยคนแล้ว
อืม
ไม่อยากให้คำปรึกษาใครอยากอยู่คนเดียว อันเนี้ยให้ใส่นิ้วก้อยมือขวามันจะลดทอนการเป็นที่ปรึกษา
อ๋อ โอเค
โอ้เหนื่อยแล้ววันๆต้องมาช่วยเหลือคนมากมายเลยเอาใส่แหวนนี้ดีกว่าคนจะได้ไม่มายุ่งกับเราอันเนี้ยถูกต้อง
อืม
นิ้วนางมือซ้ายสำหรับคนที่มีเสน่ห์มาก มันจะมีบางคนที่ไม่คู่กับบางคนที่ไปไหนก็มีแต่คนมารักมาวุ่นวายนึกออกไหมมีคนมาลุงลังรถไฟชนกันเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
ต้องการจะเบาบางด้านความรักบ้างไม่อยากจะผูกพันกับใครใส่แหวนนิ้วนางมือขวาจะเบาลงเยอะ
อ๋อค่ะ
นิ้วกลางมือขวาคือคนที่ต้องการไม่ต้องยุ่งกับครอบครัวอยากจะเด่นด้วยตัวเองอยากจะต่อสู้ด้วยตัวเองใส่นิ้วกลางมือขวาแล้ว
อืม
ครอบครัวจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับเรามากนะ
อืม
และเช่นกันมือนิ้วชี้มือขวานั่นหมายความว่าคนที่เวลาเราเคยเจอไหมคนที่ไปไหนก็มีแต่คนกลัว
อ๋อ อืม
ผู้ใหญ่เดินเข้ามาทุกคนไม่กล้าจะคุยไม่กล้าสบตาสั่งงานแล้วกลัว
อืม
อันนี้คืออำนาจเขาเยอะเกินไปต้องลดทอนอำนาจเขาดังนั้นใส่แหวนนิ้วชี้มือขวาจะลดทอนอำนาจ
อ๋อโอเคแล้วนิ้วโป้งอาจารย์
เห็นไหมครับ นิ้วโป้งอ่ะมันเป็นนิ้วที่การเงินดีแต่คนปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยใส่กันมันเป็นหลักฮวงจุ้ยของยุคเก่าๆ
อืม
สังเกตหนังจีนโบราณเนี่ยเขาจะใส่แหวนหยกนิ้วโป้งกัน
อ๋อนิ้วโป้งซ้ายใช่ไหมอาจารย์
แต่นั่นคือยุคเก่า ปัจจุบันก็ไม่มีแล้วเพราะว่ายุคปัจจุบันมันเป็นฮวงจุ้ยยุคเก้าแล้วมันเปลี่ยนหลายๆอย่างไปแล้ว
เอ้าถ้าอย่างนั้นถ้าเรายังอยากจะฐานะการเงินดีเราใส่นิ้วโป้งเอ้ยใส่แหวนนิ้วโป้งซ้ายก็ไม่ได้แล้วเหรอคะอาจารย์
มันก็ได้ครับแต่มันให้พลังได้ไม่เต็มที่ถ้าอยากมีเงินอยากร่ำรวย
อืม
เขาให้ทำแบบอื่นเอาเช่นเอากำไลมาใส่มือขวาเอาอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยจะดีกว่า
โอ
อืม
มันมีวิธี
้ พระเจ้าใส่ผิดถ้ากำไลใส่มือซ้ายอาจารย์
กำไลใส่มือซ้ายมันได้ตังค์ก็จริงแต่มันมีโอกาสออกบ่อย
อืมเข้าแล้วออก
มันมีเงินเขาเรียกมือซ้ายคือเงิน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยอาจารย์ใส่มือเป็นคนใส่ซ้ายเพราะว่ามือขวาติดเมาส์เนาะไม่อยากให้กำไลโดนขูดไง
มือขวา ผมเข้าใจครับผมก็เป็นผมก็ใส่กำไลมือขวาเวลาจะทำงานต้องถอดครับเวลามันจะขูดกับโต๊ะ
อ๋อเปลี่ยนแล้วอาจารย์ช่างหัวมันให้มันขูดไป
เราใส่เฉพาะเวลาออกไปข้างนอกเวลาที่เราไม่ได้นั่งโต๊ะทำงานเวลาเราจะออกไปเจอผู้คนเราจะออกไปเจอสังคมข้างนอกมันจะได้ดึงดูดเงินเข้ามาครับ
อืม อ๋อ อ๋อดังนั้นให้ใส่กำไลแล้วต้องเป็นกำไลสีอะไรคะอาจารย์นี่ไม่ถามเรื่องคู่แล้วขอโทษเอาเงินก่อนเลยมีคู่แล้ว
เฮ้ย อ้าว มันไม่ได้หลุดจากคู่นะครับถ้าคนมีเงินโอกาสมีคู่สูงไหม
อืมอาจารย์แต่ว่าผู้ชายอ่ะผู้ชายส่วนใหญ่อ่ะ
อืม
เวลาเขาหาคู่นะโดยเฉพาะผู้ชายที่ฐานะดีนะเขาไม่สนใจเลยผู้หญิงรวยหรือจนอาจารย์
อืม มันไม่แน่หรอกครับคนเราเวลาชอบเวลามันใช่เวลาเสน่ห์มันดึงดูดเป็นไปได้หมดนะของพวกเนี้ย
อืม อ๋ออันนี้ก็จริงค่ะ อ่ะ
อืม
สรุปว่าอาจารย์ตอบยังกำไลต้องเป็นกำไลอะไรอาจารย์ถึงจะรวยรวยรวย
แต่อันนี้ไม่มีรายละเอียดครับแต่แต่ละวันแต่ละราศีใช้สีไม่เหมือนกันใช้วัสดุไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่น
อืม
บางคนก็ต้องใช้หินบางคนก็ต้องใช้พลาสติกสีบางคนก็ต้องใช้กำไลหยก บางคนต้องใช้กำไล อันนี้มันอยู่ที่วันเดือนปีมันอธิบายได้ยากครับเดี๋ยว
อ๋อต้องไปดูลงลึกนะอาจารย์เนาะอ่ะ
จำเป็นครับอันนั้นมันลงรายละเอียดเยอะละ
โอเคแล้วอาจารย์ดูได้ไหมคะว่าคู่แท้ของอย่างสมมติเนี่ยอ่ะอย่างคุณจีเขาหาคู่อยู่คู่แท้ของคุณจีเป็นคนแบบไหนศาสตร์อาจารย์ดูได้ไหมคะ
กล้องไม่ชัดนะครับหันขยับให้เห็นหน้าเขาชัดๆแต่ได้ไหม
ยืนเลย
เขาเห็นมันเห็นแค่ครึ่งเดียวเมื่อกี้นี้
ยืนเลยเอาหน้าเข้าไปเห็นไหมยืน
ค่ะ
อ๋อพอแล้วครับพอแล้วครับโอเคครับเมื่อกี้เห็นครึ่งเดียว
เนี่ย เอาพอแล้วเหรอ คู่แท้ของ
อ๋ออาจารย์เห็นครึ่งหนึ่ง
คุณ อือหืออ่ะเอาอ่ะ
อ่ะ นั่นแหละโอเคครับ
คู่แท้ของคุณจีเขามีไหมคะเป็นคนมีคู่ไหมคะอาจารย์
ต้องอธิบายก่อนนะด้วยเหตุที่ว่าถ้าเป็นไปได้เจอกันผมจะเห็นพลังชีวิตมันจะชัดเจนกว่านี้
ค่ะ
อันนี้ดูคร่าวๆจากโหงวเฮ้งนะครับ จากโหงวเฮ้งนะครับลักษณะของคุณจีคุณจีอายุเท่าไหร่นะครับขอโทษที
45 ค่ะ
ช่วงไหนครับ ช่วง
ผู้ชมทั้งหลาย
เหตุผลที่ต้องถามเนี่ยเพราะว่าโหงวเฮ้งมันต้องระบุตัวเลขเราจะได้รู้ว่าจะต้องดูที่ตรงไหนนะ
แอดมินน้องเหนือน้องนบมีคอมเมนต์มา
ค่ะ
ฮะ
ตอนนี้45ค่ะ
อืม
ดูบอกว่าไม่มีนี่แย่เลย
พูดออนไลน์ได้
<chuckles>
อ๋อถ้าดูออนไลน์ไม่ได้ไม่เป็นไรอาจารย์
ไม่คุณจีจะรับได้เหรอที่ผมพูดตรงเนี้ยคนดูเยอะแยะ
แล้วพูดมาอย่างนี้คือ
พระเจ้า ไม่กล้าฟังเลยกล้าไหม
<chuckles> ได้ค่ะฟังได้ค่ะ
อาจารย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอบอกทุกคนก่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นกฎของตตและทุกที่เราดูเพื่อความบันเทิงนะคะอาจารย์ขาขอถามคำถามก่อนที่จะอาจารย์จะทำนายทุกอย่างเราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยไหมคะอาจารย์ ดวงมัน100%ไหมเราสามารถเปลี่ยนชีวิตด้วยตัวด้วยมือเราเองได้ไหม
สมมุติว่าดวงเนี่ยเราตีไว้100%เนาะ
อืม
70%คือการตัดสินใจของเรา
โอเค
โอ
อีก 30%เป็นของที่ทำมา
้
อืมอืม
โอเคดังนั้นทุกคนทางบ้านสบายใจได้นะคะว่า 30% อยู่ที่ดวง 70% อยู่ที่การกระทำของเราถ้างั้นอาจารย์บอกเลยอยากรู้ด้วย บอกดวงคุณจีเลยค่ะ
พื้นฐานนะครับผมขออนุญาตไม่ลงลึกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันเดี๋ยวจะมีปัญหาและเราออนไลน์
ค่ะ
โอเค
คุณจีอ่ะ คนที่จะเป็นคู่กับคุณจีได้ดวงต้องเข้มแข็งเขาต้องเป็นผู้นำที่เข้มแข็งกับคุณจีได้
อืม
อืม
แล้วของเดิมคุณจีเนี่ย ในดูในเนี่ยดูโหงวเฮ้งเนี่ยมันบอกได้เลยว่า คุณจีมีคู่ที่เขากำหนดไว้แล้วแต่คู่คุณจีเนี่ยโอกาสที่จะเจอมันลำบาก
อืม
มันไม่ใช่ใครก็ได้ มันระบุบุคคลไว้แล้วว่าจะเป็นคู่กัน
อืม ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราเจอกันได้บ่อยๆคือคุณจีต้องพยายามไปเกี่ยวกับพวก
เข้าไปเลย โอ้
น้ำเยอะๆ
เอามังขอบคุณ ไปทำอะไรนะ
เกี่ยวกับน้ำเยอะๆเหรอคะอาจารย์
ไปว่ายน้ำ
ไปเกี่ยวกับน้ำอันนี้ผมขออนุญาต แค่ใบ้นะเพราะว่าการกำหนดดวงเรื่องคู่คนมันไม่ค่อยดี
เออ
ค่ะ
ไปทำเกี่ยวกับพวกไปทะเลไปอะไรที่เกี่ยวกับน้ำเยอะโอกาสที่จะเจอเขาสูงเพราะคุณสองคนเคยเจอกันตอนที่มีน้ำเป็นสิ่ง
อืม
อืม
อาจารย์คือเคยเจอกันแล้วใช่ไหมคะ
เจอคนนี้หรือยังคะอาจารย์หรือยังไม่เจอ
บอกไม่ได้ เราบอกท่ามกลางโซเชียลไม่ได้ครับแต่เอาเป็นว่านี่คือใบ้ว่าโอกาสอย่างเงี้ยมันจะทำให้เจอได้ง่ายขึ้นเพราะมันมีสื่อนี่ผมขออนุญาตดูจากโหงวเฮ้งของคุณจีนะ
อ๋อ โอเค
อืม
ค่ะ
ครับ
อ๋อดังนั้นก็คือนี่อาจารย์จะทายต่อหรือเปล่าคะ
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเคยเจอกันบ้างแล้วครับเพราะว่าดวงพื้นฐานคุณจีก็ คุณจีไม่มีคู่เหรอครับ
ตอนนี้โสดค่ะอาจารย์ คุยประปรายแต่ว่า <chuckles> ยังไม่มีแบบ
ยังไม่มีใครเป็นตัวตน
ใช่คุยแต่แบบคุยกันไปเรื่อยๆไม่มี
มันเป็นปัญหาของคนที่พร้อมจะมีคู่ครอง
อืม
คือคุณจีเคยทำบุญกับคู่ครองไว้แล้วจำเป็นต้องเป็นเขาเท่านั้นเราก็เลยมีคู่จากคนอื่นไม่ได้
อ๋อ